บ่ ฮะ อยากแห้งอยู่บ่ ฮะ อยากแห้งเลยวะเอ้า โอ้ย ยับเขายับเขา แสบบ่ แสบบ่ลง ตายบ่ <laughs> อืมแสบบ่ ค่อยๆกิน แสบบ่ อืม เอ้ยโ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 อ้ย อืมนางฮอทดอกออกอยู่เนี่ย อืม เจ็บบ่มึง กินมื้อนี้ล่ะ อ้าว ยาเปล่าหลายอืม คือสิบ่ได้หยำหรือคือสิกลืนเลย หืม คือสิบ่หยำเนาะ เมื่อไรได้นี่เมื่อไรเนี่ยสิ่งสุดท้ายได้นี่หืม อืม <laughs> คือโพด เมื่อแล้วเมื่อแล้ว เอานี่นี่ นี่